สวัสดีครั้งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อเมื่อครู่นี้เราก็ได้ยินไปแล้วนะครับว่าสุขภาพนี่สิ่งสิ่งจำเป็นไหมครับ จำเป็นใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องของอาชีพเนี่ยก็จะเป็นเช่นกัน แล้ววันนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังว่าสิ่งที่ Joy and Call ได้ทำในเรื่องของนวัตกรรมรูปแบบใหม่การสร้างอาชีพ เป็นรูปแบบไหนบ้างในเรื่องของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอสไลด์ก่อนเลยนะครับ ก็แนะนำตัวนิดนิดนึงเพราะว่าน่าจะเพิ่งเพิ่งเคยเห็นกันครั้งแรก ผมชื่อว่าฐัช หัชลีฬหานะครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็ มาร่วมแสดงความยินดีในการเปิด jc mall นะครับ เป็นลูกชายคนที่สองนะครับ เดี๋ยวด้านล่างก็เป็นพี่ชายผมนะครับก็ได้มาพูดอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะนั้นก็ ครูนี้ ผู้ที่ขึ้นมา หน้าตาดีไหมครับ แล้วหน้าตาผมดีไหมครับ ดีนะ ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นเรียกว่าอายุอายุเลขสี่เนาะให้ทายว่าผมอายุเท่าไหร่ครับ ระหว่างรอสไลด์มาแล้ว ให้ทายอายุเท่าไหร่ครับ หน้าอย่างนี้ ฮะ ให้ให้ทายเลขอะไรครับ เลขสองเลขสาม ยี่แปดก็ได้นะ บอกยี่แปดก็ได้ นะครับ เพราะว่ามีตัวช่วยดีคือหยงเหิงนะจริงๆผมก็ทานทุกวันนะครับ ก็หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเค ก็โอเคนะครับ ในสิ่งที่ผมรับผิดชอบสำหรับ J แอนด์ ซี ก็ดูแลเรื่องของการสร้างเครื่องมือพวกการตลาดที่เป็นพวกดิจิตัลทั้งหมด แล้วก็เรื่องของระบบหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นระบบ ไอ ที ระบบการส่งสินค้า การชำระเงิน การบริการหลังการขายนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาให้ข้อมูลเรื่องเรื่องเกี่ยวกับว่าโอกาสใหม่ทางอาชีพที่ทำให้พี่ๆทุกคนที่วันนี้ได้มาที่มาที่ jc mall แล้วเห็นแล้วว่าสินค้าเรามีมากมายหลากหลายใช่ไหมครับ แต่สินค้าเหล่านี้พี่ๆเชื่อไหมว่านอกจากมันสามารถเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับได้แล้ว เรายังสามารถเอาระบบแบบนี้ครับไปเปิดใช้ที่บ้านได้ เรียกว่าเป็นการสร้างรายได้ใหม่ในช่วงโควิด ก็คือการเปลี่ยนหน้าบ้านมาเป็นหน้าร้าน เรื่องจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ผมอยากพูดอย่างนี้ก่อนครับ ตั้งแต่ก่อนโควิดปี สองพันสิบเจ็ด J แอนด์ ซี เรามีระบบในการที่ มีแอปของเราเองด้วยนะ ผมเชื่อว่าช่วงโควิดคนพี่ๆทุกคนคุ้นเคยกับแอปเป๋าตังใช่ไหมครับ ไหนใครใช้แอปเป๋าตังยิง คิว อาร์ Code ช่วงโควิดบ้างครับยกมือหน่อยครับ โครงการคนละครึ่งเที่ยวด้วยกันอะไรก็แล้วแต่ แต่เชื่อหรือไม่ว่าแอปประมาณพวกนี้เนี่ยในการยิง บาร์โค้ดหรือว่าชำระเงินเนี่ย J แอนด์ ซี เรามีมานานมากๆแล้วก่อนช่วงโควิดนะครับ แล้วเรื่องเหล่านี้เองที่เราได้ทำเราได้รับการรับรองทั้งจากทางภาครัฐเอง แล้วก็ทางภาคเอกชน เรื่องของการสร้างอาชีพเหล่านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น jc mall jc Shop หรือร้านค้าเพื่อชุมชน เจ ซี ไอ Mart เหล่านี้เนี่ยเรายังได้ไปสร้างศูนย์บ่มเพาะการสร้างอาชีพร่วมกับทางภาคการศึกษาด้วยตัวอย่างเช่น อาชีวะ หรือว่าไปร่วมสร้างหลักสูตรอย่างที่มหาวิทยาลัยเอกชนหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ตั้งแต่ ก่อนโควิดที่ผ่านมานะครับ การเปลี่ยนหน้าบ้านเป็นหน้าร้านเห็นภาพนี้ไหมครับเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าพี่ๆจะมีบ้านเล็กกลางใหญ่ขนาดเท่าไหร่ครับหรือว่าบางคนเปิดร้านโชห่วยอยู่แล้วแต่มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือนายทุนจากในเมืองเริ่มที่จะเข้ามาขยายตลาดในเมืองรองในชุมชนต่างๆถูกไหมครับแล้วพี่ๆก็ต้องคอยกังวลว่าจะสู้กับ รายใหญ่ยังไงดีโปรโมชั่นจะสู้กับเขาได้ไหมเปิดร้านต้องเปิดนานขึ้นเพื่อขายมากขึ้นต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อหาลูกค้าถูกไหมครับแต่วันนี้ระบบของ J N C ที่พี่ๆเห็นกันอยู่ด้านหน้าที่เป็นโชว์รูมถ้าเอาไปเปิดที่หน้าบ้านแบบนี้นอกจากที่พี่ๆจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วยังสามารถมีระบบเครือข่ายที่มีคนนะครับทำงานกันเป็นทีมแล้วช่วยขายของให้พี่ๆได้รวมทั้งช่วยหาลูกค้าไปที่บ้านของพี่ได้แล้วถ้าลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าเหมือนด้านหน้าเลย สินค้าอุปโภคบริโภคที่เราใช้กันชีวิตประจำวันสินค้าของบริษัทที่มีคะแนนเปลี่ยนเป็น รายรับได้เนี่ยหลักการคล้ายๆกับเรื่องของการที่เป็นสหกรณ์แบบเครือข่ายทำให้เปลี่ยนสถานะจาก ผู้ซื้อมาเป็นหุ้นส่วน กับพี่ๆได้ที่บ้านของพี่เองแล้วมีระบบที่เป็นดิจิตัลที่ผมบอกตอนต้นครับคล้ายๆแอปเป๋าตังนั่นแหละแต่เป็นระบบของ J N C แทนที่จะระบุให้เลยว่าคนซื้อคือใครคนขายคือใครคะแนนขึ้นทุกอย่างแบบเรียลไทม์แล้วก็มีรายรับที่จับต้องได้แบบโปร่งใสด้วยเช่นกันนะครับขณะนี้เองการเปลี่ยนหน้าบ้านเป็นหน้าร้านทั้งหมดมีร่วมสองร้อยชุมชนทั่วประเทศไทยแล้วเราได้ขยายธุรกิจแบบนี้ไปที่ต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นกัมพูชานะครับที่สปป.ลาวที่พม่า ที่มาเลเซียแล้วก่อนช่วงโควิด เราไปเปิดที่ประเทศจีนด้วยนะครับที่กวางโจวด้วยก็จะเห็นว่าระบบของเราเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวแต่ประเทศต่างประเทศเนี่ยก็มีครอบคลุมทั้งหมดที่เป็นรางวัลนะครับที่อยากเอามาให้ดูกันว่าเราได้รับรางวัลจากทั้งที่บอกว่ากระทรวงพาณิชย์เราได้เป็นร้านค้าแฟรนไชส์ที่ดีที่สุดในเรื่องของค้าปลีกนะครับในสองปีก่อนแล้วปีที่แล้วเราก็ได้มาเช่นกันนะครับซึ่งอันนี้แสดงให้เห็นว่าระบบของ J N C เป็นระบบที่ มีการตรวจสอบและเป็นการสร้างอาชีพเพื่อเรียกว่าชุมชนหรือว่าฐานรากอย่างแท้จริงเลยจึงได้รับรางวัลชิ้นนี้มา ถ้าเปลี่ยนบ้านเป็นหน้าร้านพี่ๆหลายคนบอกว่าเอ้ยไม่เคยทำธุรกิจเลยจะทำการจัดการร้านค้าอย่างไรไม่ต้องห่วงนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับว่า J N C เรามีสาขาทั่วประเทศ ผมในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ มีสโลแกนว่าคนรุ่นใหม่ช่วยคนรุ่นใหญ่ จะมีพนักงาน J N C นะครับโดยมีผมก็เป็นหนึ่งใน ผู้นำทีมก็จะให้น้องๆไปหาพี่ๆที่บ้านได้ด้วยแล้วก็ไปช่วยสอนในการทำงานช่วยสอนการใช้ดิจิตัลช่วยสอนในการที่ ขายขายสินค้าหรือว่าเป็นคน support ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายรูปแบบแบบนี้นะครับ มีการที่ออกแบบร้านค้าให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ระบบทุกอย่างที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดหาสินค้าการส่งสินค้าการทำระบบหลังบ้านทุกอย่างเราทำให้ทั้งหมดเลยสิ่งที่พี่ๆทำก็คือเพียงแค่มีบ้านก็เปลี่ยนเป็นร้านค้าได้แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเออ ไม่คุ้นเคยกับระบบ ยังไม่เคยขายของหรือว่าพูดพูดกับคนไม่เก่งเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเพราะในแต่ละองค์ประกอบเนี่ยเราจะมีการช่วยเหลือสนับสนุนให้อย่างต่อเนื่องทั้งหมดนะครับภาพแบบนี้ที่เห็นก็คือคนรุ่นใหม่ช่วยคนรุ่นใหญ่เนาะอย่างล่าสุดก็จะมีน้องๆทีมงานที่ไปสอนเรื่องของการใช้เครื่องมือเนี่ยอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ที่ผมได้พูดไปก็คือการเปลี่ยนหน้าบ้านเป็นหน้าร้านระบบนี้เป็นแฟรนไชส์ที่สามารถสร้างอาชีพเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับได้แล้วก็มีคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยคอยช่วยส่งเสริมทำให้พี่ๆครับเป็นคนที่ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ตลอดเวลาแล้วผมจะให้ดูภาพนี้ว่ามีตัวอย่างของผู้สำเร็จ ว่าเขารายได้เป็นอย่างไรบ้าง ก่อนโควิดช่วงโควิดและหลังโควิดเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูกันอ่าโอเคที่นี้นะครับเป็นพี่คนหนึ่งเขาอยู่ที่ อยู่ที่ ที่แกลงก็คือที่ระยองเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นชาวสวนเขามีสวนทุเรียนหลังบ้านเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะแต่วันหนึ่งเขาค้นพบว่าถ้าเขาจะพึ่งพาดินน้ำอากาศหรือว่าเจอพวกพายุหรือน้ำท่วมบางทีผลผลิตมันควบคุมไม่ได้ถูกไหมครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอาล่ะถ้าเอาพื้นที่ด้านสวนด้านหน้าเอาระบบของ J แอนด์ ซี มาลงเนี่ยที่เป็นแฟรนไชส์ iMart มันก็จะทำให้เขามีสินค้าที่เป็นพวกปุ๋ยพวกอาหารเสริมนะครับหรือว่าสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชุมชนแล้วในชุมชนของเขามันไม่ได้มีร้านค้าปลีกสมัยใหม่ตั้งอยู่มันเป็นอยู่ที่ชุมชนที่ ยังไม่มีพวกร้านค้ามากนักเพราะเขาไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยก็ผลปรากฏว่าทำให้ คนที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็มาใช้ พื้นที่ที่บ้านของเขาเนี่ยเป็นศูนย์ในการแลกเปลี่ยนสินค้าแล้วมีระบบในการให้เงินคืนเราให้ J แอนด์ ซี เป็นผู้ส่งเสริมเรื่องหลังบ้านเรื่องการขนส่งเรื่องอะไรต่างๆที่ผมได้พูดไปผลปรากฏว่าเขา ตอนปีที่เขาเปิดร้านค้าเนี่ยตอนนั้นเขาอายุ สี่สิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีลูกด้วยแล้วก็ต้องส่งเสียลูกนะบางทีก็อาจจะมีเรื่องของการเงินบ้างอะไรบ้างแต่พอเอาระบบไปเปิดที่ ที่ตรงบริเวณหน้าสวนแล้วเนี่ยจากคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นนะครับตอนนี้เขาคีย์คอมพิวเตอร์เก่งมากแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับผู้นำชุมชนด้วยนะในการสอนเรื่องระบบใหม่ๆแบบนี้ให้กับคนในชุมชนแล้วก็มีคนที่ไม่รู้จักเขาในชุมชนก็ตอนนี้เขากลายเป็นคนที่รู้จัก ที่เรียกว่ามีแนวความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็มีรายได้จากระบบแบบนี้เนี่ย บางเดือน เป็นล้านในการขายสินค้าแบบนี้จนกระทั่งพอโควิดเกิดขึ้นรายได้ที่เกิดขึ้นครับผมเอาตัวเลขมาให้ดูนะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยก็มีการที่เติบโตขึ้นด้วยเหลือเชื่อไหมครับสวนกระแสโควิดไหม นี่แปลว่าถึงแม้ว่าโควิดจะเกิดขึ้นก็สามารถที่จะใช้ระบบของ J and C ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังเอาระบบแบบนี้ไปใช้ที่บ้านเรียนรู้ได้จากบ้านเพราะมีระบบออนไลน์ผ่านซูมหรือผ่านไลน์เนี่ยให้แบบฟรีๆนะครับโดยไม่มีการคิดเงินเพิ่มเลยอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆมีอีกสองเกือบสองร้อยกว่าครอบครัวที่ทางบริษัทเราเนี่ยได้ทำมาแล้วก็พิสูจน์แล้วว่ามันทำให้คนสามารถสำเร็จได้ผมอยากจะบอกตรงนี้ว่าสิ่งที่ iMart เป็นประโยชน์อย่างมากเลยก็คือแทนที่พี่ๆจะปกติต้องเดินเข้าไปหาลูกค้าแต่วันนี้ถ้า เราอยากให้ลูกค้าเดินมาหาเราหนึ่งในวิธีทางก็คือการใช้บ้านตัวเองเนี่ยมาเป็นโชว์รูมให้คนได้เห็นว่าเรามีสินค้าอะไรนะครับพอเขาเดินเข้ามานำเสนอได้ง่ายขึ้นไหมครับ เพราะว่ามันมีตัวอย่างชัดเจนแต่พี่ๆไม่ต้องห่วงนะไม่ได้ไม่ได้บอกให้มาลงทุนแบบเยอะขนาดเหมือนห้างแบบนี้เพราะสินค้าที่พี่เปลี่ยนบ้านเป็นร้านหน้าร้านเนี่ย มี ชั้นวางสินค้า shelf เนี่ยอาจจะ สองสาม shelf เท่านั้น แล้วสินค้าที่เหลือบางคนถามอ้าวแล้วมันอยู่ตรงไหนมันจะขายได้ไหมคำตอบคือเรามีระบบออนไลน์เป็นเรียกว่าสต็อกอยู่แล้วก็เชื่อมกับร้านค้าที่เป็นห้างหรือว่า shop ของเราทั่วประเทศดังนั้นระบบแบบนี้ครับมันเป็นระบบที่ลดต้นทุนสร้างรายได้แล้วก็เหมาะ ยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริงนะครับภาษาอังกฤษนิดนึงเขาเรียกว่าทำงานที่ไหนก็ได้ทำงานด้วยเพศไหนอายุเท่าไหร่ก็ได้ทั้งหมดแล้วก็มีคนรุ่นใหม่เนี่ยมาช่วยเหลือพี่ๆในการสร้างธุรกิจกันแบบนี้ดีไหมครับ เพราะนั้นแฟรนไชส์นี้ขออีกครั้งครับชื่ออะไรครับ J and C iMart นะครับสโลแกนของเราคือคนรุ่นใหม่ช่วยคนรุ่นใหญ่นะครับคนรุ่นใหญ่คือใครครับคนที่อาจจะอายุใกล้หกสิบแต่ยังมีไฟยังมีสุขภาพที่ดียังอยากเรียกว่าทันสมัยกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะเพราะฉะนั้น ผมจะใช้พลังคนรุ่นใหม่บวกกับเครือข่ายที่ทรัพยากรที่เรามีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบออนไลน์ระบบของสินค้าที่มีความหลากหลายนะครับหรือว่าระบบที่เราได้มาตรฐานต่างๆนี้เนี่ยจะมาช่วยเหลือพี่ๆเองนะครับวันนี้ก็ขอฝากเรื่องของ J and C iMart ไว้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้รู้สึกว่าเอออยู่บ้านไม่มีอะไรทำหรือว่าอยากหารายได้พิเศษก็สามารถพูดคุยกับทางผมหรือว่าส่วนกลางได้เรายินดีทำให้พี่ๆสามารถใช้นวัตกรรมจาก J and C ไปสู่บ้านของพี่ๆได้ครับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ